สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำที่ใส่ทิชชู่นะคะ หรือว่าเป็นที่ใส่หน้ากากอนามัยก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อความสะอาดเวลาเราเก็บในกระเป๋านะคะ มาลองดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ ตัดผ้าสองชิ้นนะคะ กว้าง สิบห้า เซนนะคะ ยาว ยี่สิบสอง เซนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอาด้านถูกประกบกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเย็บด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็เย็บมา แล้วก็เว้นช่องไว้สำหรับเป็นช่องกับผ้าประมาณ หก เซนนะคะ แล้วก็เย็บตรงนี้ค่ะ หลังจากเย็บด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็มีช่องกับผ้าอยู่นะคะ เราก็จับตะเข็บชนเข้าหากันแบบนี้ค่ะ นะคะ แบะตะเข็บออกนะคะ เสร็จแล้วพับด้านข้างนะคะ เข้าไปค่ะ แบบนี้ค่ะ พอได้รูปแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเย็บตรงนี้นะคะ เย็บหัวเย็บท้ายค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราเย็บหัวแล้วก็ท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นช่องกับผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านในออกมาค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ให้มุมมันสวยนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่ะ หลังจากเรากลับเสร็จก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะทรงแบบนี้ค่ะ ส่วนช่องที่เรากลับผ้าเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราก็จะเย็บสอยปิดนะคะ หรือว่าเราจะใช้จักรเย็บก็ได้นะคะ ก็จับแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราใช้จักรเย็บเอานะคะ ปิดช่องให้มันเรียบร้อยค่ะ หลังจากเราเย็บติดข้างในแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ด้านหลัง ด้านหน้านะคะ ก็